โอเค เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าหาครบ16มันจะเป็นยังไง
วะ
นี่ครับ โอ้ยข้างหน้าแล้ว วายวายวายนี่เอากับวายวายวายเข้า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 
ไม่เห็น ไว้
พักหนึ่งไม่นานมากแต่ว่าได้อยู่
โอ้แต่มันอยู่ข้างหน้าเลยไปยังไงก่อนนะ
วิ่งหนีได้ เฮ้ยเอ้าผมตายได้ไงขวาและซ้ายดียังไงดี
อุ้ยอ้าว
ขวาร้ายซ้ายดีงั้นก็ไปทางซ้ายแล้วกัน ไหนไหนทางไหน
เฮ้ยเหี้ยอะไร
วายวายวายโอ้ยพื้นสั่นพื้นสั่นมันเห็นมันเห็นมันเห็น
แกไปก่อน
ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้งคุงด้วยนะครับผมและวันนี้ฮะเราอยู่เกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Escape the Mouse Horror หรือว่าหนีเมาส์สยองขวัญหนีหนูนั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมาหนีหนูผีกันนะฮะแล้ววันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับยินดีต้อนรับทางด้านของน้องแทนจากช่องแทน PK
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
แล้วอยู่กับน้องในทัวร์แปด Family ครับสวัสดีทางด้านของแจ็ค QuestionBirD
สวัสดีครับผม
ภารกิจเราเนี่ยเหมือนเราต้องไปเก็บอันนี้ป่ะตลับเทปป่ะข้างบนเนี่ย16 อันเฮ้ยเขามีกาชาให้หมุนด้วยเหรอ
ใช่พี่
อ๋อ แต่ว่าเราหมุนไม่ได้แปลว่าเราต้องจบเกมก่อนมั้ง แล้วเขามีอะไรอ่ะอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะหน้ากากอะไรอ่ะ
แกไว้หลอกเพื่อนได้พี่
อ๋อเหรอเฮ้ย ป่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะมันมีทางออกทางนี้อันนี้คืออะไรอ่ะคืบคาน คานกำลังคานเฮ้ย อุ้ยอุ้ยเข้ามาแล้ว
อืม
อุ้ยมีคนเต็มเลย อุ้ยนี่ไงพี่เจออุ้ยมีกล้วยด้วย
ไหน
เอ้ยอันนี้มันเหมือน
กดเก็บเทปแล้วก็กุญแจ
อ๋อ Robux อ๋อนี่น่าจะเป็นห้อง VIP หรือเปล่า ใช่ไหม
เหรอพี่
หรือเปล่าวะมันกดหยิบได้เหรอแจ็คเหมือนหยิบไม่ได้เลย
ไก่ ได้พี่กุญแจหยิบได้เลยผมหยิบได้นะ
อ๋อหยิบได้จริงด้วย
สอนเลย ไอ้นี้น่าจะโซนแล้วออกนี้คือหมด
อ๋อ
safe zone แล้วพี่ไปยังไงดีพี่ มี rocket launcher ด้วยเหรอ449 Robux
อ่ะ เลิกไปด้วยกันนะอย่าแยกกันนะ
ขวาและซ้ายดียังไงดี
ขวาร้ายซ้ายดีงั้นก็ไปทางซ้ายแล้วกัน
โอเค
ไป ทางนี้เริ่มเลยมาแล้ว
โอเค
เข้าประตูพิเศษ
ต้องหากระดับหนูด้วยใช่ปะ
เอ้ยอันนี้กล้วยอ่ะ
ต่อกุญแจไอ้นี่เลข key ไงกุญแจเปิดได้นี่
เอาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เปิด
อุ้ย
พี่นี่เลข key เปิด
ได้เหรอ
อุ้ย
ได้เปิดได้เลข key เรามีได้เลข key ไอ้กุญแจเลขสอง
เปิดได้จริงด้วย
เฮ้ยมีเทปด้วยนี่
แทน น้องรอแทนก่อนไหมล่ะ รีบอะเราอะ
ไว้หยิบของหน่อย
โอเค
เราก็ด้วยสิ
เฮ้ยนี่ไงหน้ากากหน้ากาก
อ่าอ่า
ใช่
หน้ากากอีกแล้วอะ
โอเค
หนึ่งครั้งคืออะไรอะหยิบได้ไหม
ไอ้พี่ต้องเติม Robux
ต้องเติม Robux อีกแหละโอเคปาแทนตามมา
โอเค
ไม่มีไม่ปลอดภัยไม่มีหนู
กลัวแล้วแบบนี้ดูไม่น่ากลัวนะเอ้ยนี่พี่กระดังหนูเก็บได้ใช่ไหมนี่เก็บได้ด้วยกระดังหนู
อืม
กับดักหนู
อ่ะ
อ่ะโอเค
ใช่
เฮ้ยพี่เก็บยังวะเขาบอกว่าต้องหากุญแจฟ้าอ๋อนี่ไงกุญแจฟ้านี่ไงใช่ไหม
ไหนดี เดี๋ยว
อุ้ย
ต้องมาเก็บไม่ได้อ๋อได้ละได้ละมีโน้ตด้วยพี่โน้ตด้วย
เฮ้ยขออ่านโน้ตหน่อยพวกเขาอยากจะยกเลิกการแสดงของเขามันกำลังสูญเสียผู้ชมมาหลายปีแล้วนายวิลเลียมบอกพวกเขาว่าอย่าพวกเขาไม่เชื่อฟังหลังจากเขาผ่านไป อันนี้ประตูฟ้าใช่ไหมเมื่อกี้
อืม
ใช่ใช่ปะ
อืม
โอเคไม่มีอะไรใช่ไหมไม่ใช่มาแห่ขึ้นมา
ใจตัวเองเอ้ยมีกระดักเอ็นนึงด้วยเก็บไปก่อนนี่ดักหนูเพิ่ม
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
อุ้ย
ข้ามตัวพี่ข้ามตัวพี่
อ๋อโอเค
มีอะไร
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะพี่อ๋อมีคนโดนกับดักหนูเหรอเอาแปลว่าหนูมันอยู่ตรงนู้นแน่เลยอ่ะ
มีไหม
ไปไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
แล้วไปแล้วไป
โอเค
เฮ้ยตรงนี้รอดได้วะ
คุณโต๊ะมีกระดักพี่ คุณโต๊ะมีกระดักนะ
อุ้ยคุกเหรอ
อุ้ยเทปข้างใน มีเทปด้วย
อุ้ย
กระดักหนูอีกแล้วขโมยหมดอะท่านเนี้ยนี่
เออด้วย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  อ๋อนี่ไงได้เทปอีกอันแล้ว4อัน
เหมือนรอบนี้พอจะโกรธแล้วนะพี่
ฮะ
อืม
ฮะ
เหมือนมันจะโกรธหรือเปล่ามันเอ็นเกียร์ข้างบนไอตัวกระแพงเขียน
หรอ
หรือเปล่าไม่แน่ใจต้องลองดู
ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ
มุดทางออกเอ้ยตรงนี้มีพีซีมีแผนที่ที่ห้องมุดเอา
โอเคพี่เห็นแทนละ เดี๋ยว
ได้เข้ามาเลย
โอเค
ไหนมีอะไร
เชื่อซื้อได้
ทีวีทำอะไรได้ไหม
490 Robux ไม่ได้พี่ไปผมว่าเราไม่มีอะไรแล้ว
ฮะไม่มีแล้วหรอ
เฮ้ยพี่พนักกูโอ้ยขับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ย
มาเหรอมาเหรอแทนนะ
อุ้ย
มาพี่อยู่ข้างหน้ามันติดกระดักข้างหน้าแทนไปไหนแล้วแทนอุ้ย
อ่า
พี่มันมุดได้ป่ะพี่มันมุดได้หรือเปล่า
อ๋อพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วอ๋อ วิหน้าตาแบบ ลองไหม
กลัวมาก
แทนดูด้วยมันเห็นปะมันเห็นเราไหมไม่เห็นเนาะ วายไม่เห็นวายวายวายนี่เอากับวายวายวายเข้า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 
ไม่เห็นครับ ไว้
เฮ้ยตายจริงตายจริง
แทนแล้วแล้วโอ้โหสัตว์อุ้ยอุ้ยเกือบแล้ว
เกือบไปเกือบ
เฮ้ยกับดักหนูที่เรามีอ่ะเราต้องเฮ้ยมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้เจ้าเจ้าเพิ่งไปโอ้สั่น
ทำไมมัน ไม่เพกตี
ไปยังไปยังไปยังไปแล้ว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  วางกับดักหนูได้ไหม
โอเค
นี่วางนี่วางตรงนี้เลยเออระวังกับดักหนูได้เฮ้ยถ้าเราโดนเองเราจะเจ็บไหม
วางได้วางได้
แทน
อืม
แจ็คลองเหยียบดิ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ เคเมื่อกี้มันอยู่ทางหนูว้ายว้ายว้ายเข้า
เหลือ
เอ้า
เข้าเข้าเข้าด่วนเข้าด่วน
อะไร
เข้าด่วนอุ้ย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 
เออ
ผมเข้าไม่ได้
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ย
สรุปเอาแล้วแจ็คอยู่ไหนอะ
ผมเข้าไม่ได้
วิกสันอะแทนอยู่ไหมมันอยู่แถวนั้นไหม
อยู่ครับ
โอ้อยู่ข้างหลังมันอยู่ แจ็คไปไหนอะแจ็ค
ตกใจ ผมตกวิ่งมาเร็วมาก
แทนทางนี้ไหม อ๋อตรงนี้มันเป็นทางออกคือเราต้องเก็บไม่ครบนี่ว่า
ไอ้นี่พี่เจอแล้วเจอแล้วนี่
เรา อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
โอเค
ที่ตรงนี้มีกุญแจด้วยพี่ตรงนี้มีกุญแจด้วยตรงนี้มีของด้วย ตัวเนี่ยมีปะ
อันนี้มีตลับอ่ะฮะ
อ๋อ
เก็บแล้ว แจ็ค
จังหวะนี้มาดีผมเร็ว
ไม่ใช่ว่า ไปด้วยดีกว่าดูไม่น่าปลอดภัยอ่ะเฮ้ยกุญแจเหลือง
พี่ตามใช่แล้วก็มีเทปด้วย
แล้วก็มีโน้ตให้อ่านด้วยอ่านแป๊บนึงนะอยู่มาวันหนึ่งนายวิลเลียมได้เปิดเผยบางอย่างที่เขากำลังทำงานมาหลายปีแล้วเขาได้สร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์เขาให้เป็นจริงการสร้างนั้นเหมือนลูกชายของนายวิลเลียมคืออะไรวะ มันไม่อยู่ใช่ไหม อุ้ยเอาอันนี้เข้า safe zone นี่
อันนี้พี่
ไม่อยู่
นา เฮ้ยมีคนมีกุญแจเขียวเอามาจากไหนอะ แต่เรามีกุญแจเหลือง
เขาวิ่งไปทาง
นี่ตลับเทปบอก
เฮ้ยห้องอะไรอ่ะไอพี่ตรงนี้กุญแจเขียว
ไหนไหนทางไหน แจ็คอยู่ไหนก่อนประเด็น
นี่ตรงนี้ตรง นี้ไอ้
Hey, man.
เหี้ย
วายวาย
ว้าย ว้าย
วายวาย
ว้าย ว่าเธอไปแล้ว
โอ้ย
เราไม่เจอเลยตรงใจ
โอ้ยแล้วชีวิตอยู่ประตูชมพูอ่ะ
อุ้ย
พี่อยู่อีกทางนึงอ่ะ เอ้ยนี่ประตูกุญแจเหลือง อุ้ยน้องมันมีอะไรไม่รู้เว้ยเป็นแบบสารสีเขียวอ่ะอันนี้ต้องห้ามเหยียบแน่เลยว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเคได้อยู่
อุ้ย
ได้อยู่ ได้อยู่แล้วก็ได้อยู่
ผมติดดักอยู่
คลิกแตะเพื่อรับกระดานเฮ้ยเอาตลับเทปก่อน พี่ได้ไหมกระดานมาเอามาทำอะไรวะไม้กระดานไม่รู้แฮะขากลับเหรอแล้วตอนนี้พวกเราแยกทางกันอีกแล้วอะ
อ้าว อุ้ยอุ้ยอ่ะ
อยู่ในห้องบุก
พี่อยู่ตรงประตูเหลืองอะ เฮ้ยพี่เจอเพื่อนพี่เจอเพื่อน
ไปยังไปยัง
อุ้ยอุ้ยสั่นสั่นสั่น
อืม อุ้ย
โอ้ยแจ็คแจ็ค
อุ้ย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 
มีไหมแจ็คใครมีประตูชมพูไหม
ไม่มีพี่ไม่มีมันถึงเปิดไปเราต้องหากุญแจเองพี่เปิดไปเพื่อเปิดไม่เห็น
โอ้ยตายแล้ว
แต่ตอนนี้เราไม่เห็นมันไม่เห็นไอ้เนี่ยพี่ไม้วางตรงนี้ไม้แค่ตรงนี้นี่ไง
ไหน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 
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
อ้าว ผมไม่มีไม้
อ้าวไปหยิบไม้
อ้าวเราไม่ได้ไปหยิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปหยิบก่อนแป๊บหนึ่งครับ
อ๋องั้นพี่ เดี๋ยวโอเคโอเค
พี่ตรงนี้มีซีดีนะไอ้มีไอ้เทปนะ
โอเคพี่เก็บ ได้9 อันแล้วขาดอีกครึ่งหนึ่ง
โอเค
อ่าฮะโอเคตรงนี้ปลอดภัยเนาะเอ้ยตรงนี้ก็มีด้วยว่ะโอเค
ไอ้
อุ้ยขาดอีกแค่6 อันน่ะ
สบายพี่อย่างนี้ไม่ได้
อ้าว
วาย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 ช่วย
พี่ ไปละเจอกัน ไปละ อาดี
โดน
เอากูแตก <laughs> กูแตก
ชิบ แย่มาก
อะไร
แย่มากอ๋อมีชีวิตใหม่ได้ครั้งหนึ่งโอเค แย่มากเฮ้ยแต่โอ้ยแต่ของไม่หายแปลว่าพี่ไปกดรีไวล์เมื่อกี้แน่เลย แล้วมันชอบไปกดไอ้เนี่ยเว้ยแบบกดชิปทุกทีเลยอ่ะจะกดย่อตัว ตรงไหนอะแจ็คเราอยู่ด้วยกันหรือเปล่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะห้องไหนก่อนอ๋อตรงนู้นเหรอโอเคกำลังเข้าวาย
โอเคโอเค
อุ้ยอุ้ย
วายข้างหน้าข้างหน้า
อยู่ไหน
ข้างหน้าข้างหน้าไปเร็ว
ติดกระดักกระดักโอเคไอห้องที่ผมเข้าพี่ที่ผมคามันตรงเนี้ยมันมีกุญแจเขียว
มันติดกับดักนานไหม
พักหนึ่งไม่นานมากแต่ว่าได้อยู่
โอ้แต่ มันอยู่ข้างหน้าเลยไปยังไงก่อนนะ
วิ่งหนีได้ เดี๋ยวค่อยวิ่งมาใหม่พี่วิ่งมาใหม่ห้องนี้มีกุญแจเขียว
โอเคห้องที่แจ็คไปมีกุญแจ
ไอห้องที่ผมอยู่อ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปนะเดี๋ยวพี่ตรงนี้
ใช่
safe zone ต้องจำไว้ก่อน อุ้ยข้างหน้าฉันเลยอุ้ยมันไล่ใครไม่รู้อ๋อนี่ไงกุญแจอะไรกุญแจเขียวเหรอ
ใช่เขียว
มีโน้ตด้วยว่าอ่านแป๊บนึงนะนั่นสิ่งนั้นคลั่งไปแล้วมันเริ่มโจมตีพวกคนแล้วทุกคนที่ออฟฟิศอยู่ในอันตรายร้ายแรงฉันต้องออกไปจากตอนนี้โอเคแล้วมันไม่มีตลับเทปให้เก็บใช่ไหมตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้มีอ่านอะไรอะข่าวท้องถิ่นโอ้โหตัวเล็กมาก
ไม่แน่ใจเหมือนผมไม่รู้เก็บไป
ขี้เกียจอ่านนะครับทุกคน ประตูเขียวอยู่ตรงไหนอะแจ็ค
เขียวผมไม่แน่ใจอะ
อ้าว แย่ละ
ผมไม่รู้ไง แต่เราได้กุญแจมาก่อนแต่ยังไม่รู้ว่าข้างไหน
โอ้ยพื้นสั่นพื้นสั่นมันเห็นมันเห็นมัน เรียบร้อยครับโอ้โหเก็บไม่หมดเลยอ๋อทุกคนครับตอนนี้นะฮะอยากจะบอกว่าผมตายหลายรอบแล้วแล้วก็ผมรู้สึกว่าไม่
ดีไหมพี่รอดไหมพี่
อืม
ไหวแล้วเพราะฉะนั้นผมจะส่งตัวแทนนะฮะน้องแทนก็คือแขกรับเชิญเราในวันนี้เนาะในการหาแล้วอยู่ให้รอดให้ได้นะแทนน้องคือความหวังของพวกพี่
<chuckles>
โอเคเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าหาครบ16มันจะเป็นยังไงนี่ครับโอ้ยข้างหน้าแทน
วะ
อ่ะ
เฮ้ยเอาว่ะเขา
พี่รอดไหม
มีหลักการอ่ะเขาเจอปุ๊บเขาวางเลยอ่ะ
อืม
เขาพี่ไหวพี่เขาพี่ไหว
อ๋อ เขาเล่นมาโอ้แต่แบบ
ครับ
เราไม่เคยทันอย่างนี้สักทีเลยอ่ะยังมันลนก่อนอ่ะ
อ่ะ
ผมเป็น
เหลือน้องเหลือประตูอะไรอ่ะน้องเหลือประตูอะไรแทนตอนเนี้ยน้องเจอประตูส้มยัง
นักกีฬาอีสปอร์ต
มันครบหมดทุกอันแล้ว
ส้มเจอยัง
มันประตูครบหมดแล้วส้มก็เจอหมดแล้ว
หรอโอ้
มันอาจจะลืมเก็บบางอันครับ
หมายถึงว่าตาอุ้ยมาเข้าห้องเข้าห้องโอ้โหโอเคโอ้โหถ้าเป็นพี่นะไม่ทันแน่การย่ออย่างนี้
อืม
นี่เราส่
อืม
งแทนทุกคนในการเป็นตัวแทนของเรา คุณอาจจะสงสัยว่าพี่โต้งหายไปไหนอ๋อพี่โต้งขี้เกียจเล่นแล้วฮะพี่โต้งขอเป็นคนดูแล้วกันฮะตอนนี้ อะไรวะที่แทนจะพลาดไปคุกเอายังเอาแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่มี
อืม ใช่ครับ
ขาดอะไรวะ
อืม
เออ
ไม่มีอ่ะครับ อืม เอ้ย
เฮ้ย
เจอแล้ว
เย้เอาไม่
อ้าว
อุ้ย เย
พลาด้ตอนนี้เย้ไปเร็วไปที่ทางออกอยู่ตรงนู้นอะจำได้ใช่ไหมทางออกอะ
ใช่ครับ
เอาละครับและตอนนี้ฮะแทนเขาเก็บครบแล้ว แทนจะตกมาโอ้ยข้างหน้าเลยแทนเอ้ยไปเร็วไปเร็ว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 ออกไงอะ
อุ้ยอุ้ย
แล้วออกไงอะ
โอเคพี่ทางออก
โอ้โห
โอ้โห คืออะไรวะมันหมายความว่ายังไงต้องการเทปอ๋อเราต้องมาใส่อย่างนี้
อ่ะ
ลุ้นว่าแทน อุ้ย
แล้ว
อุ้ย
แล้วยังไง เย้โอ้โหสำเร็จแล้วบท
จบ
เอ้ย
ที่หนึ่ง อ๋ออย่างนี้นี่เอง
พี่ผมเหลืออีกหนึ่งอันหนึ่ง
อุ้ยสุ่มกาชาเลยไหมแทน
อ๋อ
อ๋อ ม่ว ง ม่วง ม่วง หยุด
โอ้โห
โอ้โห นั่นนะไม่หยุดแล้วไม่หยุดตรงนี้อีก อะไรอ่ะ
ผมครบแล้วพี่เอาแล้วจบจบแล้วไปแล้วไปด้วย
โอเค
เฮ้ยเอ้าผมตายได้ไง
อุ้ยอ้าว
อ้าว อ้าว
อ๋อไม่ใช่มี jump scare อ๋อมันซื้อ jump scare เหรอ
อ้าวแล้วเพื่อนเห็นด้วยเหรอเวลาสุ่มอ่ะเรา jump scare อ่ะ
เห็นมันจะ ไอ้ jump scare ทุกคนนะพี่
โอ้ย
อ้าว
แย่นะสุ่มกาชาแล้วมา jump scare คนอื่นอ่ะโอ้โห โอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับผมบอกเลยว่าก็เอาจริงๆอ่ะนี่มองว่าแบบมันสนุกนะมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยยิ่งพลาดยิ่งต้องแบบแก้ให้ได้อะแต่ว่าตัวเราเองอ่ะเรารู้สึกว่าเราขี้เกียจเล่นแล้ว <laughs> เราเหนื่อยเอาไว้แบบว่ามีโอกาสเราไปเล่นแบบว่าผ่านให้ได้ละกันแต่ว่าทุกคนก็เห็นแล้วเนาะว่าผ่านเป็นยังไงนะฮะโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้พวกเราทั้งสามคนจะต้องขอตัวลาไปแล้วนะฮะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ
ไปครับผม
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้